สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ ครับวันนี้ผมพามาดูรถคันที่ลงอยู่เส้นถนน ไอ้ที่ออกจาก บ้านผาสามยอดจะไปมุ่งหน้าไปทางเอราวัณจะไปก่อนถึงหน้าวัดป่าภูฝางนะครับ ถ้าใครรีบวิ่งเส้นนี้อ่ะ จะรู้ดีว่าถนนตรงนี้นะครับ ทุกคนครับถนนตรงนี้เตือนภัยเลยใครที่วิ่งมา รถอ้อยที่คนเคยไม่เคยมานี่ครับ จุดถนนตรงเนี้ยทั้งเส้นเลยนะครับ จากบ้านผาสามยอดมา ไหลซ้ายทางซ้ายเนี่ยจะชัน มันจะเป็นหลุม บางตรง ตรงที่นะครับ มันจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น นี่ครับ พี่คนนี้สงสัยจะไม่เคยวิ่ง ไม่ไม่ชินทางนี่ นี่ลอยลงตรงนี้เลยครับนี่ลอยล้อลงตรงนี้ มันจะหลุมมาจากนู้นยาวครับ มันจะดึงรถอ้อยครับ ตรงนี้ แต่รถเปล่ายังเอียงเนาะ ครับ ถ้าเคยเคยมาเคยวิ่งอ่ะ แต่ผมพามาดูครับก็คือน่าจะลงได้สองวันครับ ไอ้คันนี้ ฮีโน่ ครับฮีโน่ ดูหน้าเหมือนโปโปเฟีย ครับฮีโน่โปเฟีย ลงได้สองวัน ยังไม่เก็บกู้ครับ เดี๋ยวผมพามาดูความเสียหายนะครับ ก็คือโอ้ หัวรถนี่ต้องไปอยู่แล้วนะครับเนาะจุดล่าง ครับไปอยู่แล้ว นู่น แต่ไม่รู้ว่าคนขับเจ็บไหม นะครับ ไม่รู้ว่าคนขับเจ็บไหมลงลงดูแล้วลงไม่แรงครับพลิกลงเลย ครับรถวิ่งไม่แรงน่าจะ ดึงลงเลย เพราะว่ามันยาวมันหลุมยาวมาตรงนี้ก็มันจะดึงรถเลย ไม่ได้ไหลไม่ได้แถลกเลย วาดอ้อยสดครับ ลงแล้ว ผมเคยถามตัวเองนะผมวิ่งมาตรงนี้ครับ ไอ้ มันจะมีหลุมยาวถ้าเป็นรถอ้อยลงน่าดู ลงแน่นอนผมว่ามันลงจริง หลุมเนี้ย นี่ครับเทรลเลอร์ด้วย เทรลเลอร์นี่เปอร์เซ็นต์ลงนี่น้อยนะครับ ลง น้อยกว่ารถพ่วง ยังลงเลย โอ้ นี่ครับ ก็ใครมาเนาะครับเนาะเตือนภัยพี่น้องรถบรรทุก ทุกคนเลย เตือนภัยเลยนี่ครับ จุดนี้ก็จะถึงวัดป่าภูฝางจะมีลานเอราวัณอยู่ขวามือ ครับเพิ่งลงเมื่อวานเองนี่ยังมองไปนี่ยังเอียงอยู่ครับแต่มันก็ไม่เอียงมากเท่าไหร่ แต่ข้างหลังจากรถคันนี้มา มันจะเอียงยาวมาเลยครับ ออกจากวัดผาสามยอดมามีลานมัน ตรงนี้จะเอียงยาวมาเลยนะครับถ้าใครเคย ผ่านเส้นนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องเลย แต่ดีหน้าคนขับน่าจะไม่เป็นไร เพราะว่าเห็นเขาพูดมาถ้าคนขับเป็นไรคงจะ <laughs> คงจะมีข่าวละไม่เป็นไรหรอก แต่ความเสียหายแล้วครับเนาะแรงอยู่เหมือนกัน โอ้คุณ แล้วมันเป็นร่องลึกด้วยนะครับ จุดนี้ ไหลทางข้างล่างร่องลึกด้วย เนี่ย ยังไม่ได้เก็บกู้เลยไม่รู้วันไหนครับ นี่ครับ อ้อยสด อ้อยสดมันคงจะหนักน่าดูแล้วครับ สงสัยจะไม่ใช่คนบ้านเราหรอกครับเพราะว่าทะเบียนรถขอนแก่น เขาไม่ชินทาง ถ้าคนทางนี้วิ่งคงจะรู้ดีตรงนี้ นะครับ ก็คนเมืองหนาวทำคลิปนี้ก็เตือนภัยพี่น้องรถบรรทุกที่จะวิ่งผ่านเส้นนี้ก็แล้วกัน อีกเส้นหนึ่งฝั่งนู้นจะเป็นโรงโม่ครับเนี่ยถ้าเคยเคยมาเส้นนี้แถวนี้ โอ้ ก็น่าจะเจ็บอยู่ครับคนขับ แต่ก็ น่าจะไม่เป็นไร โอเคเลยนี่ครับขนาดฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้มันยังเป็นหลุมเลย ทุกคนเลย เนี่ย หลุมลึกเลยขนาดฝั่งนี้นะครับเนี่ย ไปน้องคนขับเป็นหยังวะ ได้ยินข่าวปะ
บ่
ฮะ
บ่เป็นหยังนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังเนาะ มันลงบ่แห้งเนี่ยห้อยอยู่เลย
แข็ง
โอ้แสดงว่าบ่เคยมาเนี่ยเส้นนี่ คนขับบ่เคยแล่น คือคือกันมันจะเลื่อนอันเดียวกันหลุม <laughs> ไปยังไปยังเนี่ย
ขึ้นน้อยอยู่โคอีต้น
เตี้ยอ้อยหลายบ่
หลาย
เตี้ยโอ้ แก้วแก้ว ครับผมครับทุกคนก็นี่นะครับผมคนเมืองหนาวถ่ายให้ดูแล้วก็ จุดนี้จุดเดียว ไม่เชื่อก็วิ่งรถเปล่ามาดูครับ จากบ้านพันยอดออกมาถึง จุดที่มันลงเนี่ยมันเอียงขนาดไหนรถเปล่านะ คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม สวัสดีครับ